ผีจับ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 สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับครู
อ่ามาครับสวัสดีลูกสวัสดีลูกสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับพี่สวยกันเร็ว เอ้ วันนี้บุกมาถึงหลังเวทีเลย
ไปเดี๋ยว <laughs> ดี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 แหมมาบุกกันเลย
สวัสดีครับครู
สบายดีครับ
อ่า
ร่มเย็นเป็นสุขเอาเอาเก้าอี้มานั่ง
เนี่ย วันนี้บุกไปหาครูมืดไม่ได้เจอกันนานมาก
ไม่เจอกันนานมาก สวัสดีครับ สวัสดีลูกดีลูกอ่า อ่า เป็นเป็นไงครับพี่แก้ว
มาอัปเดตข่าวคราว มาอัปเดตข่าวคราว
โอ้
ของครูให้ให้พวกบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายรู้ปีนี้อายุเท่าไหร่สามสิบห้า
เริ่มย่างฮะยังไม่เต็ม
ย่างย่างแต่หัวที่ไปก่อนนะ
ย่างฮะย่างยังไม่เต็ม <laughs> อันนี้ไปได้ยังไม่สามสิบ
<laughs> ชีวิตครูเป็นไงบ้าง ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมยังสนุกสนานก็ยังยังต้องออกสู่สายตาประชาชนในของกรมศิลปากรอยู่
ถึงจะต้องขึ้นเวทีเพราะชีวิตครูอยู่บนนั้น
ต้องขึ้นด้วย น่า
เวลาอยู่หลังเวทีจะหงอยใช่ไหม
ใช่ อ่าแต่บางครั้งบางครั้งเด็กเขาก็ปล่อยให้เราพักบ้างอ่าบางครั้งก็อันนี้
ในใจครูอะอยู่บน
ครูออกครูเราก็อยากออกอะเรา
ใจอยู่บนเวที
อ่า
ชีวิตครูอยู่บนนั้นมาตลอดชีวิต
ก็สัปดาห์นี้มันทั้งหมดเจ็ดวันเราก็ออกไปหลายวันละตกเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้มันเป็น ละครพันทางก็เลยพักไปวันหนึ่งเมื่อวานนี้แต่วันนี้
อืมแล้ววันนี้
วันนี้มันละครเอ่อละครพระราชนิพนธ์ ละครเรื่องพระมหาชนก
ได้ออกไหม
เป็นชาดกวันนี้ต้องออกต้องออก
เป็นตัวอะไรครับ
ก็เหมือนเดิมเป็นตัวมันมันไม่มีตัวในเรื่อง
ตัวลอย
<laughs> แต่ก็มีในนี้เขียนไว้ว่าเป็น
<laughs>
เทวดาซึ่งพระอินทร์ให้มาช่วยอนุบาล พระมหาสัตว์ซึ่งอุบัติอยู่ในครรภ์ของพระมหาเทวีซึ่งจะมาอุบัติเป็นพระมหาชนก
อืมซึ่งแต่ก็เป็นเป็นชื่อบทลอยเป็นตัวลอยใช่ไหม
อ่า เป็นเราลอยเป็นตัวเราต่อเป็นตัวเล่าเรื่องเชื่อมเรื่องเพราะว่าในเรื่องจริงๆบทพระราชนิพนธ์ยาว แล้วพระเสเอาอัญเชิญบทพระราชนิพนธ์มาเป็นบทละคร
อืม
จากบทพระราชนิพนธ์มาเป็นบทละครต้องย่อยสั้นแล้วก็ต้องให้ให้คนดูเป็นยังไงแล้วก็ทำในเชิงละครก็ต้องมีเอื้อนเอ่ยมีบทกลอนมี
ต้องย่อให้สั้นลง
คำกลอนมีเมื่อเอ่ยเมื่อนั้นอะไรเงี้ย
ต้องมีตัวเล่าเรื่องนะเพื่อ
อ่าเรามีตัวเล่าเรื่องเชื่อมให้มันกระชับขึ้น
กระชับ แล้วคนอื่นก็เล่ามันไม่มันเท่าครู
มันก็ต้อง
แล้วครูเล่าคนเดียวป่ะ
ต้องมีลูกน้องด้วยเราต้องเป็นตัวเดินเรื่องเพื่อเพื่อเล่าในตามตามบทพระราชนิพนธ์จริง แล้วเขาก็เป็นตัวแทรก
อืม
ต่างๆอ่าต้องต้องอยู่ในกรอบสมควรเพราะว่ามันเป็นละครบทพระราชนิพนธ์
อืม อ่าซึ่งแบบ ไปนอกเรื่องมากไม่ได้ใช่ไหม
อ่ามาได้แต่ว่ามันต้องอยู่ในให้อยู่ในกรอบก่อนอ่าแล้วเราจะแตกก็แตกอยู่ในกรอบนั้นอยากจะเล่นตลกอะไรให้มันอยู่ในกรอบนั้น
อืม
แต่พอสมควร เราก็เป็นแต่งเป็นเทวดาเป็นอะไรไป ให้ดูเหมาะสม ซึ่งวันนี้ก็มีตลกรุ่นใหม่ก็ ขึ้นมา ขึ้นมาแทน
ครูก็มีหน้าที่ดูแลเอ่อปั้นให้เขามาแทนเรา
อ่าเราต้อง อ่าอ่าซึ่งแต่เดิมก็ ในอย่างนี้เนี่ยเขียนไว้เล่นเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเนี่ยพ่อเสก็ยังอยู่อนอมก็ยังอยู่เราก็ยังอยู่
อืม แล้วตอนนี้
ก็ยังเล่นอยู่แต่พวกนั้นไปหมดแล้วนี่เหลือเราคนเดียว
ก็ยังอยู่
ยังก็ยังอยู่แต่คงก็ตามไปละ
<laughs> อีกนาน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 
ก็ต้องเป็นตัวนำให้เด็กบ้างเป็นตัวนำให้เด็กเด็กเพราะว่าเด็กมันเล่าแล้วมันจะ ผิดไปอย่างเรื่องที่ ช่วงนั้นก็ถึง พระมหาชนกาธิเบศรเนี่ย ตอนนั้นยังเป็นพระเจ้าอยู่หัวอยู่เราก็ต้องชื่อเอ่ยพระนามพระสดบทสลับพระธรรมเทศนาที่ไหน
อืม
ทรงพระราชนิพนธ์มากี่ปีทรงพระราชนิพนธ์ค้นคว้าจากอะไรอันนี้มันต้องเป็นของจริง
ซึ่งคุณเป็นคนเล่า
ต้องเราเป็นคนเล่าอย่างนั้น
แต่ก็เล่าในทางในทางตลกแต่ว่าไม่
ในทางตลกด้วยอ่าออกไปแต่ว่าไม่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 เกินกรอบ
อ่า
นะ
ซึ่งยากนะ
ก็ตัวตลกไปเล่นต้องแกมันก็ต้องมีบ้างต้องมีบ้างแต่เราเราเราพยายามเป็นตัวยืนไว้แล้วให้เขาเล่น
ยากนะ เออมัน อืม
อ่าเราต้องเป็นตัวหลักไปตัว
เราเป็นตัวตบ
อ่าเราตัวแล้วก็ให้เขาเล่นอ่า
ให้เขาครูจะอะไรก็เรื่องเขา
นะเราก็เล่นแล้วเราก็เป็นตัวเล่าทิ้งไป
ยังแข็งแรงอยู่ไหม
เพื่อให้ให้ความรู้กับ คือคนดูมันได้ได้ได้อย่างที่เราเคยบอกกันนะเขาดูเขาฟังเขาได้ความรู้ด้วยเขาดูเขาได้ความบันเทิงควบคู่ไปด้วยเราต้องให้ทั้งความรู้และความบันเทิงควบคู่ไปในทางของกรมศิลปากร
อืม
อืม
นั่นคือหน้าที่ของศิลปิน
ครับครับของเราเลยโดยตรงหน้าที่ของศิลปิน
ใช่ไหมครับ
ยัง
ยังแข็งแรงอยู่ไหม
ยังใช้ได้ครับ
โขนเขินยังภาค
ยังก็ยังภาคอยู่
แต่ว่าลดลดเวลาลง
อ่าลดลดลด
ลดพลังลงพลังมันไม่เชื่อ <laughs> พอถึง
ลดงานลงไป พลังเรายังมีอ่ะ อ่าแต่ว่า
ขึ้นเวทีอะไรมัน
อ่างาน
มันมาเอง
มันธรรมดาก็อ่าอย่างนี้ก็งานเลยเราก็ดูแลกันแล้วก็งั้นเด็กรุ่นหลังมันไม่ได้มันไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาเรา
อืม
เราต้องให้โอกาสกับเด็กรุ่นหลังที่เขาก็มีพลังมีอะไรเหมือนกันมันอยู่ที่การฝึกฝนอยู่ที่การฝึกซ้อมอยู่ที่การ เราเดิมเนินเราแนะให้เขาว่าถูกไหม ผิดไหมไปได้เหมือนกันอันนี้ได้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นอย่างนี้จะดีกว่าไหมอะไรเงี้ยให้เขาต้องตัดสินเองด้วย
มีคำถามหนึ่งผมอ่านชีวิตประวัติชีวิตครูนะ
ครับ
ครูเห็นตัวเองในใครบ้างโอ้โห เฮ้ยไอเนี้ยมันคือ
โอ้
เคยจนมาก่อนเคยแต่ว่ารักรักศิลปะ
อะ ครับ
ครูเห็นพวกเนี้ย
ผมว่าเด็ก
เห็นตัวเองในในในตัวเด็กไหม
ในเด็กในเด็กรุ่นหลังเนี่ยเด็กรุ่นหลังเนี่ยค่อนข้างจะไม่เหมือนอย่างเก่าแล้วเขาค่อนข้างจะมีฐานะแล้ว
เออ อืม อืม
คนในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ค่อนข้างจนอย่างเราไม่ใช่อาศัยวัดอยู่อย่างเราไม่ใช่อาศัยบ้านครูอยู่อย่างเราละแต่วันนี้เขามี อะไรของตัว
ถ้าตัดไปใจที่มัน
ช่วงนั้นช่วงนั้นช่วงนั้นต่อไปแต่เรื่องของความ
ใจที่ทุ่มเทให้อย่างเงี้ยมีไหม
มีครับแต่เด็กรุ่นหลังที่มีใจทุ่มเทมี
อืม
มีแต่ว่าหนึ่ง พื้น ที่เขามีอยู่เนี่ยมันไม่เหมือนอย่างเราที่เราเราคลุกอยู่กับครูที่ที่มีครู
เนาะลืมเรียกว่าลืมตามันก็เห็นเลยสมัยนั้น
ที่มีครูคอยบ่มเพาะคอยพ่น ใส่หัวเราเคยบอกเคยเล่นด้วยกันกับครูเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราเราเองต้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 องใฝ่ต้องมานะแล้วต้องจำต้องต้องเก่งต้องต้องต้องทันด้วย ซึ่งเด็กปัจจุบันนี้ความจำหรือความอะไรนี่มันมันยังขาดไป พยายามบอกไปแล้วออกไปเล่นปุ๊บเขา ก็ยังเผลอลืม
อืม
อย่างภาคนี้เราบอกอันนี้ต้องเน้นอันนี้อันนี้ต้องเน้นนี้ ความเคยชินที่เขา ปละไปเขาปล่อยไปนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็อาจจะพลาดไปได้มีโอกาส
มันอาจจะแบบสมัยก่อนที่พอครูมืดภาพปุ๊บกระบาลโป๊กเลยเหลือเป๊ะเลยสมัยนี้ไม่มันไม่มีใช่ไหมมันไม่ได้มันก็เลยอาจจะแบบความตั้งใจมัน
น่าโดนทันทีเป็นสมัยมันไม่ได้มันมีไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนสมัยก่อนครูท่านเยอะนะครูท่านเมตตาเยอะ แล้วครูท่านไม่ใช่เก่งคนเดียวแก้วเก่งอย่างหนึ่งแก้วก็บอกว่าอ่ะครูเรียนกับแก้วแล้วอย่างเงี้ยนะแต่ว่าอยากได้นี่ไหมอยากได้นี่เอไปเรียนครูคนนี้
อืม
นี่ครู
เหมือนตักศิลาจะมีหลายสำนักอยู่ในที่เดียวกันอืม
ใช่ใช่ใช่ครูท่านรู้ท่านจะแนะนำเราก็ไปหาครูคนนี้หาครูอยากนี่วิชาของครูแต่ละคนมันจึง มาใช้ได้เอามาใช้รวมกันก็ได้เอามาแบ่งใช้ก็ได้
อืม
อ่ายังไงก็แล้วแต่เราเราสามารถเอานำมาคุยได้แต่ว่าเด็กในปัจจุบันเนี่ย เขาค่อนข้างจะมีอะไร อะไร ข้อเปรียบเทียบอะไรเยอะกว่าสมัยก่อนซึ่งสมัยก่อนเราไม่ค่อยได้ถามว่าไอ้นี่มันทำไมเป็นอย่างเงี้ยไอ้นี่ทำไมเป็นอย่างเงี้ยเราคือหนึ่งไม่กล้าถามครูแน่นอน
อืม ดูที่ทำแล้วก็ทำตามนั้น
เด็ก ต้องทำตามต้องปฏิบัตินะเด็กสมัยนี้ก็มีข้อคำถามมาเยอะ <laughs> แล้วก็อธิบายอธิบายลำบาก
เคยไหมคุณเล่นอยู่ปุ๊บสมมติเป็นนั่งดูแล้ว อันนี้มันเหมือนเราเลยว่ะ
อ๋อมี
ไอ้โอ้นี่เหมือนเหมือนครูเลยว่ะเนี่ยเออแล้ว
อ่ามีมีเรานั่งดูอยู่เล่นอยู่อะไรเอออันนี้มันไปได้เอออันเนี้ยไอเนี้ยอย่างเงี้ยดี
อืม
มันมันเอาคำนี้ของเราไปแล้วมันไปแตกเล่นอย่างเงี้ยดี
อืม
อ่าเรายังเคยยังบอกเลยเอออันเนี้ยดีเอาไปใช้ อ่าอันเนี้ยได้แต่อันนี้เออนี่จัดเล่นนะนี่ตัดออกไปนี่มันเกินอ่าคำนี้มันมันซ้ำแล้วมันมันไปไปเล่นแล้วอะไรแล้วเยอะ
หรือว่าเอามุกใหม่ๆมาลงได้ไหมมีใจไหม
ได้ได้เลยเราบอกเลยเราพยายามเล่นเราในยุคในปัจจุบันนี้เราเล่นให้ใครดูเราเล่นคนสมัยใหม่ดู
อืม
เล่นในคนในยุคนี้ดู
สมัยนั้นมือถือไม่มีแต่มุกสมัยต้องเอามุกมือถือมาใช้มุก
ไม่มี อ่าสมัยนี้ต้องมีเล่นอย่างไรอย่างรบที่นู่นที่นี่เออเออ
มุกเล่นลงเล่นไลน์ อืม
เออมีแทรก บ้านเมืองอะไรเข้าไปได้ไหมได้สมัยนู้นก็มีแทรกเหมือนกันแต่ว่าให้อยู่ใน
อืม
ลักษณะที่พอสมควรเออไม่ใช่ไปเอะอะมาเธอมุงมาพาโวยเป็นแบบอย่างนี้มันเกินไปมันก็ไม่ได้เพราะเราหนึ่งเราอยู่ในราชการ
อืม
เราเป็นข้าราชการเราเป็นอะไรหลายๆอย่าง แต่เรื่องตลกเนี่ยมันบางทีมันมันก็
มันมันต้องมีบ้างนะเออ
มันบังคับยากนะต้องมีมันก็เล่นบ้าง
เออ ต้องปิ้นปิ้นนิดปิ้นหน่อยเออ
อ่ะไม่ได้แต่มันต้องออกไปแต่แก้ต้องแก้ให้ตก
อ่าเออต้องตบใช่ใช่ต้องต้องต้องแก้
อ่า ต้องแก้ให้ตกอ่าหรือจะเล่นมีติดสองแง่สองง่ามคุณต้องแก้ให้ตกอ่า
เออให้มันไม่ทะลึ่งซะ
อ่า
ถ้ายิงมาทะลึ่งแน่นอนปุ๊บ
แต่ถ้าจริงๆแล้วมันทะลึ่งแน่นอน อย่างบทสมัยก่อนนะบทอัศจรรย์อย่างเงี้ยเขาเขียนไม่ได้มาเขียนได้อะ
เออ โอ้โหนะ
แล้วคนมันแปลความหมายได้เองอ่ะโอ้โหคลื่นคลื่นแล้วก็คลื่นทลายโลกโอ้โห
โอ้โหเป็นชาวว่างูมันตะเพิงพักเอาเงี้ยจะงักแง่จะงอนล้นก้อนหินโอ้โห
มึง ว้า เห็นไหมมันได้อะไรเงี้ยไหมเหมือนปลาชะโดโผล่ขึ้นมาอะไรเงี้ยมันมันมันคนมันคิดได้เองอ่ะเขาดูก็ฟังได้ได้เอง
แต่พอถึงใกล้ๆกันเห็นหน้าครูก็รู้แล้วว่าไงก็ทะลึ่ง
นั่น <laughs> คือมุกมุกตลกมันมันขาดไม่ได้หรอกนะพี่แก้วเชื่อมันขาดไม่ได้หรอกแต่ว่าเราต้อง อืมอยู่อยู่อยู่ใน เรียกว่าพอสมควรและพองามเอาแค่งามอยู่ในกรอบ อยู่ในสิ่งที่เราเล่นได้แต่ถ้าออกข้างนอกออกไปแหละและเล่นอย่างที่มีการสมัยนี้มันมีการบันทึก
อืมใช่ใช่ใช่มันมีหลักฐาน
มันมีการบันทึก เมื่อสมัยก่อนเล่นปุ๊บเล่นก็ผ่านไปเลย แล้วก็แล้วไป สมัยนี้ไม่ได้
มีหลักฐานครูมืดเอ่อใช้คำไม่สุภาพอ้าวเสร็จเลยนะแล้วมันแชร์ไปเร็วมากเลย
ไม่มีหลักฐาน อ่า อ่า
แป๊บเดียวไป หมื่นไลค์หมื่นแชร์เนี่ย
อ่า อย่างผมผมพากในละครมาสองสามวันเนี่ย อ่า พ่อเพ่งมองเห็นซอง สัตว์ป่าที่พบหิมพานต์ แล้วก็ขยำขยำคำให้มันเนี่ย มันก็ถามอะไรนะครูอ่าไม่ได้ยินครูด่าผมไม่ไม่ได้ด่าผมไม่พูดอะไร ก็ อะไรเงี้ย
นั้นนั้นเราพากย์ใหม่ทีสิ <laughs> ประมาณนี้เออแต่สัตว์ที่หันหน้านะชัดชัดเลยแต่คนดูรู้
อ่านั่นแหละเดี๋ยวก็เล่นเงี้ยแหละ อ่าอ่า คนดูรู้คนดูรู้
แต่ไอตัวละครต้องแก้โง่ไม่เห็นก่อนเอ
อ่า อ่า
อทางเขาต้องไปทางนี้
ถ้าก็ไปอย่างนี้ เราต้องแก้ให้ตก ไอ้ทำนองเนี้ย
<laughs>
มันอิงได้มันไปได้หมดนะ
ชีวิตครูตอนเนี้ยได้มาเห็นพัฒนาการของ เทคโนโลยีโลยีทั้งหลายที่มาเอามาใช้ในการแสดง
ครับ ครับ มัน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 ได้ดีผมว่าดีแต่หนึ่ง สิ่งที่เรายึดก็คือมันต้องดำเนินเรื่องต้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 องคงสภาพเดิมไว้ด้วย มีเทคโนโลยี
ครูยังไม่สภาพเดิมเลย <laughs> ครูยังเปลี่ยนเลย
แต่ยังคงไว้บ้าง <laughs> แต่ว่าเทคโนโลยีที่มันมีขึ้นเนี่ยไฟแสงสีอะไรขึ้นมาดีมันดีมันส่งผลให้กับคนดู
มันจะตะโกนด้วยไม่ไม่ได้ยินอ่าใช่ไหม
อ่าโอ้โหมีมีคลิปไมค์เสียงแต่ก่อนเล่นทีก็ยากที่เป๋งต้องถือไมค์ไปจะเล่นอะไรก็เล่นยากใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวนี้มันมีติดตามตัวละอ่าพูดก็ได้ยินเหมือนกันเทคโนโลยีก็ดีแต่เราต้องใช้ให้ถูกใช้ให้ควรให้เหมาะอย่างเช่นแต่บทเนี้ยไม่ควรเปลี่ยนเท่านั้นเอง
อ่า
บทซึ่งเป็นบทดั้งเดิมเนี้ย บทแต่ก่อนนี่วรรณคดีมันมีวรรคยุควรรคทอง
วักต่อเออ
มันมีวรรคทองของวรรณคดีแก้วอย่างรู้อย่างเมื่อกี้จะเป็นชาวาวุ้งเวิ้งแต่เพิ่งพักเนี่ย
อ่า อ่า
ต้องคอยเคยท่องแล้วเด็กนี่มันอ่านชวากนะไอ้เมื่อกี้ว่าไงเป็นชวากวุ้งเวิ้งใช่ไหม
พุ่งเวิร์กอ่า
เด็กมันอ่านชวากอะ
อ๋อ
อย่างนี้มันเปลี่ยนไม่ได้เราเราก็ไปสอนเอ้ยต้องเป็นนะ คำว่าชวากเข้ามา
ต้องรักษา รักษาเดิมๆไว้
ใช่บทกลอนเดิมเขาเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย ต้อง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 คงไว้เพราะนี้เราสมัยก่อนเวลาเล่นเวลาซ้อมเนี่ยมันมันนานมากเวลาเขาซ้อมนานแต่ก่อนเขาซ้อมเยอะ แต่พอเดี๋ยวนี้มันซ้อมพอมันผ่านไปทีนี้ก็ ความความอะไรความความความ
ความแน่นนะ
เออความหนักแน่นของเรื่องของความเข้าใจต่อกันมันน้อย
ความแน่นของ
บางทีเราบอกเฮ้ยบทนี้ต้องครวนนะบทนี้ต้อง กระชับเข้าไปนะกระชับเข้าไปนะอะไรเงี้ย
คือเราไม่มีเวลาขยี้บ้างเถอะใช่ไหมขยี้แล้วคำขยี้นักแสดงว่าเฮ้ย
ใช่ฮะใช่ฮะ
อ่าโอเครักตรงนี้ไว้ไอ้นี่พอนี่แรงไปนั่นเบาไปไม่เรามีเวลาขนาดนั้น
อืม ต้องไม่ไม่ไม่มีมีเวลาขนาดนั้นเวลาซ้อมเวลา
ไม่มีเวลาสมัยที่ครูเขาครูตื่นมาก็ ก็อยู่ที่นั่นแล้วไงใช่ไหม
เวลาอ่าใช่แต่ก่อนเวลาซ้อมเวลาเวลาซ้อมมันน้อย
ใช่ไหม มันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันไงอืม
เวลาซ้อมมันน้อยทีนี้เวลา เออวางไว้วาง
ชุดนี้ใช่ไหมครับ
ชุดนี้แหละเดี๋ยววันนี้เทวดาวันนี้แหละ เราออกไปเล่นเออวันนั้น
แต่ว่าเราเราก็ยังรักษาเหมือนเดิมคือต้องมีศีรษะมีเสียงครู
ครับครับ อันนี้อันนี้มันเป็นจารีตประเพณีของเราโดยตรงอ่าต้องทำการบูชาก่อน
ใช่ไหมอ่า ต้องต้องหาที่เหมาะสม
อ่าเหมาะสม
ตั้งไว้
อ่าตั้งไว้ ในที่เหมาะสมหาเนี่ยผู้แสดงก่อนจะเล่นก็หันมาก่อนจะออกนะก็หันมาเจอครูก็ ไหว้ครูซะก่อนขอความเป็นสิริมงคลในเนี่ยใครจะว่ายังไงเราเราแล้วแต่เขาแต่จิตใจเราเรายังมั่นอยู่ตรงนี้เรายังศรัทธาอยู่ตรงนี้
ตลอดเวลาว่าเถอะอืม
ตลอดเวลาครับตลอดเวลา เมื่อวันที่ผมเล่นเมื่อเมื่อวันที่เมื่อวันที่สอง วันแล้วก็เล่นไก่ทองก็ยังบอกเลย
อืม
ร้องลิก็เล่นออกไว้ร้องนอกเรื่องอ่ะร้องลิเกอ่ะ พวกเราออกมานะ วันนี้พวกเราเหล่าลูกศิษย์น้อมอัญชลิตนะเนาะแนวแนวเนี้ยเราเกี่ยวถึงพระเสนะ
อืม
นะ ไหว้พ่อทุกคืนนอกไหว้พ่อทุกคืนก่อนนอนเนี่ยก็ต้องลงกรนี้
อืม
<laughs> ผมก็ชอบแหละ เอ้ยเอากระดาษไปด้วยนะ
อีกอย่างหนึ่งครูผมว่าครูเหงาบางอย่างที่
อ่าดีลูก
นักแสดงวัยเนี้ย
อืม
วัยที่เห็นโลกอย่างเงี้ยมาเนี่ย ครูไม่ค่อยจะมีนะปัจจุบันเนี้ย
อืมใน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 นี่ในกรมศิลปากรนะ
ไม่ทุกที่อะเวลาครูไปที่ไหนก็ตามอะต้องไป
อ๋อ
อย่างผมเนี่ยหาคนไหว้น้อย
อ๋อ
เพราะคนไหว้หายหมดแล้วไง ครูก็หาไอ้คนที่แบบที่คู่ขาแบบเอ้ยเหมือนเจออาหนอมเจอพี่อย่างเงี้ยไม่ต้องคิดเลยมาก
อ๋อ เออ เออ
ขึ้นไปทีได้เลย
เออ
ตัวครูหาน้อยลงทุกทีไหมคิดไหม
ในนี้ก็ก็น้อยคิดนะคิดคิดว่า
เคยคิดไหม
อืมมัน